ชอบ เอ่อเที่ยวหน้าร้อนหรือว่าชอบเที่ยวหน้าหนาวนะคะ ถ้าหน้าหนาวก็ต้องประมาณช่วงตุลา ตุลาปลายตุลาเป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มหน้าหนาว แต่ถ้าสิงหานี้จะเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ต้องดูว่าชอบเอ่อถ่ายรูปกับแนวไหนนะคะ เออถ้าแนวเขียวๆก็สิงหาก็ยังโอเคนะคะอ่า แต่ฝั่งทาง Norway เนี่ยมันจะเป็นแนวภูเขานะคะภูเขาแม่น้ำลำธารนะคะ มันจะไม่มีดอกไม้นะคะ เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะคะเออดอกไม้สวยช่วงซัมเมอร์นะคะ แต่ว่าถ้าจะมาอาช่วงปลายปีก็จะเห็นแสงเหนือนะคะ แสงเหนือแบบเอ้ยทุกที่เลยเออโลโฟเทนนะคะ ถ้าชอบหน้าหนาวเออชอบแต่งตัวสีสันนิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปกับหิมะนะคะ ต้องแบบปลายปีนะคะเออ เกาะ senja นะคะ ก็คือเขาโหวตให้เป็นเอ่อ เป็นอะไรแล้วนะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าจุดนะคะเอ่อ National Geographic นะคะ ให้เป็นเกาะที่แบบว่า บรรยากาศสวยที่สุดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกาะ senja เนี่ยเอ่อมันจะอยู่ ไม่ไกลจากโลโฟเทนนะคะ มันสามารถนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปได้ แล้วก็ตรงจุดนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยมีการโปรโมทสักเท่าไหร่นะคะ คนคนเอเชียยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นคนยุโรปเนี่ยจะแนะนำไปเที่ยวที่นั่นนะคะ ก็จะไปเดินป่านะคะ เดินป่าแล้วก็ กิจกรรมทางน้ำพายเรืออะไรพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวจะลงข้อมูลให้ดูว่า มันจะมีแบบโรงแรมที่แบบว่าวิวที่แบบพาโนรามาเลยแบบสวยมากนะคะ ตรงนั้น อยากแนะนำอยากแนะนำ <laughs> เพราะว่าเห็นว่าเกาะนั้นอ่ะมันค่อนข้างสวยนะคะ อืมสวยแล้วทำให้แบบเอ้ย ไม่รู้อะเราว่า มันสวยดีไปครั้งเดียวนะคะนุชก็มีโอกาสได้ไปครั้งหนึ่งแต่ว่า ยังไม่ทั่วนะคะ เพราะว่าจุดที่ต้องเก็บมันเยอะมากนะคะ แล้วก็แต่ละมุมเนี่ยเขาจะทำใหม่หลังจากที่โควิดนะคะ ก็จะสวยมากๆนะคะ เออ